สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เรานะครับก็จะมาสอนครับการนะครับ <coughs> กูจะพูดหล่อทำไมวะ เดี๋ยวครับทุกคนนะวันนี้ก็ มาสอนการนะครับ เล่นเกมอื่นๆนะครับ ที่ไม่ได้อยู่ในนี้เอ้ยเอ้ยกดผิดกดผิดกดผิดโทษนะครับ ที่มันไม่ได้อยู่ในนี้ ไม่ที่มันไม่ได้อยู่ในนี้ ลอสก้าเนี่ยฟีฟ่าอะไรพวกนี้ นะครับหรือไม่ก็แลนเกมนะครับ ก็อย่างแรกเลยก็คือต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ไม่ได้อัดคลิปซะนานเลย วิธีนี้นะครับ เป็นวิธีที่ง่ายมาก กดไปที่ ดูกัน ปรับแต่งนะครับ เลื่อนขึ้นมา ตั้งค่าเกี่ยวกับภูมิภาคนะครับ คุณก็เลือกอะไรได้เลย คุณจะเอา อันไหน สมมติผมจะเอาไต้หวันนะ ลอง แล้วครับลอง นะครับ คลิปนี้จะสั้นมาหน่อยขอโทษด้วย เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ คอมค่อนข้างที่ช้าเลยทีเดียว เฮ้ย นี่นะครับ ก็เอาเป็นว่าแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ เกมอะไรวะแต่กวนไม่ออก ก็ประมาณนี้ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แหละครับ ได้ ประเทศอื่นก็ได้ ลองประเทศอะไรดีครับ แลนด์เหรอ ผม ลองไปประเทศอินเดียแล้วกันนะครับ ลองล็อกอินดู รอก่อนนะครับ โอ้ย รอก่อน ช้าได้ หน่อยเช่นนี้ครับ อินเดียก็ได้นะ อินเดียก็ได้นะ อินเดียก็จะมีน้อยหน่อยแล้วเกมมีนิดเดียวเอง ขอโทษด้วยนะครับนะ เรามาลอง ว่ามันได้หรือเปล่าครับส่วนนี้ ผมจะขอ ลองในส่วนของเกมเอลซอสนะครับ กรุณารอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยว รอกันก่อน โอ้ย วันนี้ก็ปีใหม่แล้วนะครับก็อยากอัดคลิปอะไรหน่อยถ้าคลิปนี้ไม่มีประโยชน์ผมก็ ต้องขอโทษด้วย เวละ เดินเข้าสู่ระบบ มันค้าง เนี่ยเลือกประเทศมากค้างเลย นี่นะครับถ้าเลือกประเทศมากไปอาจจะมีอาการแบบผมได้นะครับ ก็เอาเป็นว่า หมดเพียงแค่นี้นะครับสำหรับการ อัดคลิปครั้งนี้ครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ